เองกับยายพร้อมแพนมีเดี๋ยวแพนค่อยเคลียร์ แต่ระหว่างยายพร้อมกับยายโหระพาเขาไม่มีหลักฐานที่จะมายันว่าคำพูดของใครเป็นความจริง
น้องแพน คือน้องแพนเข้าใจไหมว่าเชิญพี่โหระพาขึ้นเนี่ยพี่โหระพาเนี่ยขึ้นเลยเพราะว่าพร้อมเคลียร์เชิญพี่โหระพาขึ้นแล้วน้องแพนคุยเคลียร์ให้แพนพี่นะเดี๋ยวมาดามลง
อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวมาดามลงให้
เพราะฉะนั้นพี่ๆ FC ทุกท่านทุกฝ่ายทุกช่องทุกคน เราต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้นะคะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีหลักฐานมายืนยันคำพูดของตนเอง เพราะฉะนั้นเราจะตัดสินความนี้ได้ด้วยการใช้วิจารณญาณเหตุผลชั่งตวงดูเท่านั้น
Make it clap, clap. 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 Make it clap, clap.
คะ ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ
มาดามเชิญโหระพาค่ะ มาดามเชิญพี่โหระพาขึ้นเลยค่ะขึ้นนะคะมาดามรอรับตั้งนานแล้วค่ะยังไม่เห็นขึ้นเลยนะคะพี่ขึ้นมาแจงเลยพี่จะได้สะอาดด้วยพี่ขึ้นนะคะพี่ถ้าพี่ใจพี่บริสุทธิ์จริงพี่ขึ้นค่ะพี่มาดามเชิญค่ะ
น้องแพน น้องแพนพี่ดาบอกว่าน้องแพนฟังพี่ดานะมันมีตัวแปลงสารต่อจากแม่พร้อมนะก็นี่ไงคะพี่ดาขาก็ในเมื่อมันมีตัวแปลงสารจากพี่พร้อมแล้วมันคนคิดว่ามีตัวแปลงสารจากพี่พร้อมแล้วก็มีตัวแปลงสารจากเยโหระพาไปสู่พี่สอดเพราะฉะนั้นเนี่ย
จะเคลียร์ไง มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ต้องเอาเจ้าตัวมาพูดต่อหน้ากันเลย
พี่โหระพาสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดี
เดี๋ยว
ยายโห
ค่ะ
ขอพูดแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอพูดแป๊บนึงนะน้องแพน
ได้ยินชัดไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาดามลงนะคะ เดี๋ยวน้องแพนเคลียร์เลยนะคะลูกเดี๋ยวมาดามลงให้
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาดามลง หนูเคลียร์เลยลูกหนูเคลียร์
โอเค
ทุกครั้งที่ โทรหาพี่พร้อมแฟนพี่พร้อมมาบอกว่าการะเกตการะเกตคือจะหยอกกันตลอดจนสามีไปพูดในที่ปาร์ตี้อะว่าเมียฉันนะคุยกับฝรั่งเศสมากกว่าคุยกับฉันอีกวันวันนี่คือคุยกันทุกวัน วันละหลายหลายชั่วโมง5-6 ชั่วโมงนี่คือเรื่องเล็กน้อยมากและทุกคนรู้ดีก็บอกในเฟซตลอดว่าบอกในช่องตลอดว่า ก็ไม่ชอบคุยกับใครเพราะว่าทำไมเพราะกลัวเกิดปัญหาและเรื่องของแพนทุกเรื่องยายรู้หมดทุกเรื่องถามหน่อยยายเคยบอกแพนไหมว่ายายรู้เรื่องอะไรยายเคยหลังไมค์หาแพนไหม
ไม่เคยค่ะ
ทุกคลิปทุก แชททุกอย่างยายมีหมดยายเคยพูดไหม ไม่เคยพูด
ไม่มี
ใช่ของจูนรู้ทุกเรื่องแต่เคยบอกจูนไหมว่ารู้ที่โกรธจูนนะจูนพี่บอกจูนตรงๆเลยผิดพี่ก็ยอมรับว่าผิดนะ
พี่
เหตุที่โกรธจูน
พี่รู้ไหม
จูนเอาพี่
พี่รู้ไหมพี่ก็เป็นคนใต้ใช่ไหมพี่เป็นคนใต้ใช่ไหม
ฟังนะจูน ฟังพี่ก่อนฟังให้จบก่อน
แล้ว
เออ
แล้วแพนถามยายโหค่ะยายโหได้บริจาคเงิน3,000จริงไหมคะ
จริงค่ะมีถ้าใครอยากดูหลักฐานมีค่ะเพราะว่า
โอเค
พี่พร้อมฟังนะแฟนยายไม่มีโกหก
ยายโหก็ร่วมบริจาคด้วย
ถูก
พี่พ่อฟังก่อนนี่
พร้อม พี่พร้อมมาบอกว่าพี่ตาบริจาค3,000
พี่พ่อมอยู่ก่อน
เสร็จแล้ว บอกว่าพี่ตาบริจาค3,000ยายก็เลยบอกพี่พร้อมว่าพี่พร้อมบริจาคเท่าไหร่พี่พร้อมบอกว่าตอนแรกบอก500แล้วบอกพี่พร้อมรับปากกับชมพู่ว่าพันก็พันสิเพราะพี่ถูกหวยตอนแรกพี่จะมาให้500ไม่ได้เพราะว่าหมดอ่ะเขาให้500ก็คือ500ใช่ป่ะแต่หนูจะให้3,000เท่า
ฟังอยู่
พี่ตาเพราะว่าทำไมเราเหมือนเราเป็นเจ้าของช่องนึกออกแฟนเขาให้3,000เราให้3,000แล้วมีหลักฐานเรียบร้อยค่ะจะบอกให้จะเอาคลิปจะเอาอะไรก็ได้พี่พร้อมรู้ดีเพราะว่าพี่พร้อมเช็ค statement แล้วพี่พร้อมมาบอกว่ามียอด3,000 2ยอดจริงด้วยของเธอยอดหนึ่งและของตายอดหนึ่งที่ยายก็ไม่ได้เปิดพูดสาบานได้เลยยายไม่ได้เปิด statement ตรวจ
Okay. Yeah.
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคงได้ยินได้ฟังกันแบบชัดๆแล้วนะคะ ว่าทำไมหลานสาวที่พิษโลกถึงกะหังกากล้าขึ้นขนาดนี้ก็เพราะนางไปคบกับแก๊งต่างประเทศนี่เองค่ะ ช่วยกันดึงช่วยกันดันช่วยกันถีบช่วยกันส่งกันแรงมากเลยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สาวๆทั้งหลาย ยังไงก็กลับเมืองไทยให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ